ค่ะในส่วนของ DSI นะคะได้สนธิกำลังฝ่ายปกครองค่ะบุกโกดังคนดังนะคะในพื้นที่ของจังหวัดยะลาพบสินค้าไม่ผ่านมอก.หลายรายการค่ะคาดมูลค่าความเสียหายหลัก100ล้านบาทค่ะ วันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการคดีพิเศษจังหวัดชายแดนภาคใต้ร่วมกับอุตสาหกรรมยะลาฝ่ายปกครองสาธารณสุขและส่วนที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดยะลากว่า50คนได้นำกำลังเข้าตรวจค้นบริษัทมาร์กี้ช็อป 2017 จำกัดนะคะที่ตำบลสเต็งนอกอำเภอเมืองจังหวัดยะลาหลังได้รับการร้องเรียนว่ามีการนำสินค้านำเข้าที่ไม่ได้มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมมอก.มาจำหน่ายให้กับผู้บริโภครวมถึงมีการหลีกเลี่ยงการเสียภาษีจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะพบว่า10รายการค่ะเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจยึดเพื่อนำไปตรวจสอบอย่างละเอียดต่อไปทางด้านนายชนะพลสายทวีผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการคดีพิเศษจังหวัดชายแดนภาคใต้เปิดเผยว่าพบสินค้าหลายประเภททั้งสินค้าเครื่องอุปโภคบริโภคสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องสำอางพบสินค้าที่บังคับว่าต้องมีมอก.แต่ไม่มีหรือสินค้าบางประเภทบางชิ้นมีมอก.แต่ต้องไปตรวจดูว่าเป็นมอก.แท้หรือว่าปลอมนะคะในส่วนนี้ค่ะอยู่ในอำนาจหน้าที่ของอุตสาหกรรมจังหวัดยะลาที่จะต้องพิจารณาในส่วนของการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมในส่วนที่เป็นอาหารเครื่องสำอางจะอยู่ในความรับผิดชอบของทางสาธารณสุขจังหวัดยะลาค่ะที่จะต้องมาตรวจดูว่ามีอย.หรือไม่หากระบุเลขอย.ก็ต้องไปตรวจต่อไปนะคะว่าเป็นของแท้หรือว่าปลอมเนื่องจากการเอาของที่มีอย.เอามาขายต่ำกว่าราคาท้องตลาดมากๆแสดงให้เห็นว่าอาจจะเป็นสินค้าปลอมได้อีกส่วนหนึ่งค่ะในการตรวจสอบสินค้าที่บังคับต้องมีมอก.แต่ไม่มีเป็นการปกป้องคุ้มครองสิทธิ์ของผู้บริโภคเนื่องจากการใช้สินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานสินค้าที่ไม่มีคุณภาพหรือสินค้าที่ไม่ตรงปกอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ชีวิตและร่างกายรวมถึงทรัพย์สินได้ค่ะ
ค่ะในส่วนของการสืบสวนเบื้องต้นนะคะก็พบว่าสินค้าหลายชนิดค่ะไม่มีจำหน่ายในประเทศค่ะสินค้าบางตัวไม่มีอย.สินค้าบางตัวไม่มีมอก.ค่ะคาดว่านำเข้ามาจากประเทศจีนในส่วนนี้นะคะก็จะต้องสืบสวนข้อเท็จจริงต่อไปค่ะทั้งนี้ก็ได้สอบผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อรวมถึงผู้จัดการที่เป็นฝ่ายคลังสินค้าเพื่อทราบที่มาของแหล่งสินค้าต่อว่ามาอย่างไร ส่วนที่1นะคะเป็นความผิดตามกฎหมายว่าด้วยมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ส่วนที่2อาจจะเป็นความผิดตามกฎหมายว่าด้วยศุลกากรเกี่ยวกับการนำเข้าสินค้าโดยไม่ผ่านพิธีการศุลกากรค่ะซึ่งวันนี้ค่ะมีการตรวจค้นและตรวจยึดนำไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งโดยจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอันไหนที่ถูกต้องก็จะคืนให้ค่ะในส่วนของการดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยการสอบสวนคดีพิเศษก็จะดูที่มูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นกับประชาชนว่ามีมูลค่าผลกระทบมากน้อยแค่ไหน สมควรรับเป็นคดีพิเศษหรือไม่ก็จะต้องพิจารณาต่อไปค่ะ